เอาดีมาเฮ็ดหยังคุณแม่
สิก้อยผ้าขี้ริ้ว
ก้อยผ้าขี้ริ้วกับ
เห็นมันงามหลายก็เลยอยากกินก้อย
จุตับเนาะ อืมน้องสาวเพิ่นสาวซอยจุปากจัดเพิ่นสิ
จ้ะ
กินจุตับ
กินจุตับเจ๊นงสิกินก้อยสามสิบกีบ
ก้อยสามสิบกีบ
นี่งาม
อ๋อครับผมเอาหั่นหั่นเฮาหั่นตอนใหญ่ส่ำใดครับว่า
หั่นพอดี เข้าปากผมนี่ล่ะพอดีแซ่บนี่ล่ะส่ำนี่ล่ะ
บัดนี้เฮาสิลวกอยู่บ่
บ่ลวกแล้วคันก้อย
ดิบๆเลยเหรอ
เอาเปรี้ยวๆเลย
อ่าๆๆจัดไปจัดไปจัดไปเอาละหั่นเรียบร้อยแล้วเนาะ
จ้ะ
ครับผม แล้วครับผมเฮาก็สิก้อยคือก้อยทั่วไปแม่นบ่
จ้ะแต่ว่าสิบ่ใส่เลือด
บ่ เป็น
ก้อย
ลักษณะเป็นก้อยแห้งๆติ
ก้อยแห้ง
อืม
ชูรสจักหน่อยก่อน ดี
ดีขมๆเฮาก้อยขมติ
จ้ะ ก้อยขมแต่ว่าบ่ใส่เลือด สิก้อยแห้งนะ เดี๋ยวเติมสีสันจักหน่อยก่อน
เอาละครับผมเพิ่มสีสันด้วยพริกเนาะ
อืมพอได้หยำ
กะว่าหยำจี๊ดจ๊าดเลยแม่นบ่
การหักตึกใส่ <laughs>
อืม ว้าวสีสันน่ากิน เอาละ ออกขมเผ็ดเนาะ
ขมเผ็ดจักหน่อย
เอาละครับผมเรียบร้อยแล้วมั้ยเนี่ย
จ้ะ
เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับเนาะอันนี้เขาเอิ้นก้อยหยังคุณแม่
จริงๆมันต้องมี
ก้อยผักขี้ริ้วเนาะ
อยู่ในแว่นตา
ก้อยผักขี้ริ้วครับผม
ไอ้ไว้ถาหมู่เนาะ
อาหารอร่อยต้องกินหลายคนนะ
ฮะ
โอ้ขอก่อนเด้อ
ได้ไปเดี๋ยวนี้ โอ้ยวันนี้อะไรอ่ะยายนงอันเนี้ย
อืม
ฮะ
ผมปิด
ยายนงมันคืออีหยัง
ก้อยก้อยสามสิบกีบ
บอกเก บอกอันอีหยังก็ เปลี่ยนเปลี่ยนเจ้าดู
มามามา ภาษาไทย
ใส่ สีบมึงดู อืม ก้อยสามสิบกีบตัวเนี่ย
อืมลองลอง
สุดยอด
ทำไงเนี่ย
อืม
โน่นไปอีก
โอเค
อืม
หอมหุยหุยอ่ะ นี่ละนี่ละค่อยแม่นของแท้นั่นหอมหอมจังจ้ะ อืม แล้วเดี๋ยวเอาสมบ่ เป็นไข้ หนาว กินยาซัดลงไป ไข้เนี่ยเฮียเริ่มซึมแล้วเนี่ย บางหันมาสั่นปวดหัวมาสั่นถึงขนลุก ขอช่วงแล้ว มันบ่กินยาก็เฮ็ดงานบ่ได้เลย
พรุ่งนี้ขายไหม
บ่ใส่ข้าวอีกแล้วมื้อเนี่ย
จะบอกกับเขาว่า
ลูกของมือ
ทั้งมาช่วงไข่เนี่ยจักหน่อยเนี่ยเนี่ย นำกระเทียมลงไป เนี่ยแตกซัก ของหมัก เมื่อคืนนี้ลูกขึ้นมากินยาเที่ยนึงเนาะคิดเบิ่งเอา อากาศเปลี่ยน ระยะสองสามหมื่นเนี่ย อากาศเปลี่ยนฝุ่นละอองกันหลาย คนก็เลยเป็นไข้หลาย
ที่ขอลืมเอิญมาได้มาได้มาได้กินก้อยสามพริกเกียนน้ำเย็นนงเด้อ
อากาศมันร้อนแล้วก็อากาศมันเย็นเนาะ ก็เลยเป็นไข้ เลิกงานเลิกงานมาก็มันนวลรด
เขาเศร้าเขาเที่ยงเขาแรงอยู่น้ำกันเมดคาบเดียว
ของฉันข้าวแรง เพราะว่าตอนเที่ยง กินแล้ว ก็กินอีก ของโปรด มันยังไงยัง
เขาว่าพริกหวานมาสั่น
พริก พริกหวานพริกหวาน
พริกหวานมาสั่น
กินได้เลย
พริกหวาน
อืมกินกับก้อย
ลองมึงดู มันหวานยี่หลีบอกพริกเนี่ย ลองกินรสชาติ
ยินแต่เขาบอก
โอ้ยกินบักพริกเลยแต่ว่าก็หวานจิหลี กินได้กินได้กินได้ อืม พักพักพัก ผมซื้อบักบักพริกหวาน มากันมากัน ปลาหน่วยคือสิใหญ่คักแท้ จะเด่นใส่ตาเด้อ เอาไงน้องจัดการ พริกหวานนี่ กินบักพริกนั่นล่ะ แต่ว่ามันออกหวานจากน้อยมันก็เผ็ดอยู่ เผ็ดนิดนึง สมชื่อว่ามันเป็นพริกขนาด ลองเบิ้งลองเบิ้ง
ยายน้องบ่ฟังฝ่าฟังไฟ
อืม
จำลูกเดียว
อืม ตอนไงเปิด พริกอะ ต้องน้อยๆ อืม พริกหวานสมซื่ออยู่ แต่ก็มีความเผ็ดหน่อยนึง แต่ไปกินนี่อย่างนี้กินบักพริกเลย ลงไป โอ้แกไข่ยังคักเลยปะ เผ็ดเผ็ดย้อนอยู่น่าจะบ่เผ็ด ลองเบิ่ง จะคำเบิ่ง
โอ้
อืม
ได้เครื่องซองแล้วไม่แห้งหรอก
น้ำมันเป็นหยัง
หิวของจังสั้นเนาะ
โอ้ย บักพริกหวานนี่
จากที่เหลือของ
เอาละครับผม
ตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียวเลยยายน้อง
พริกหวานเอากันด้วย
นายฮ้อยเผือกวิธีดำครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ
หิวคักหลายอ่ะ
Subscribe ผม ครับผม ก็ ขอบคุณหลายๆสำหรับคนติดตามมาตลอดนะครับเนาะ ดีใจที่ได้อยู่ ร่วมกันนะครับเนาะ
เบิ่งท่านบ่ล่ะยายน้องกินข้าวมื้อนี้
ครับผมครับสวัสดีครับ
จัด